บลูเบอรี่ชีสพายสูตรที่ลินใช้ทำขาย ลังเลอยู่นานว่าจะเปิดคลาสสอนหรือว่าแจกฟรีดี สรุปก็คือมาแจกฟรีดีกว่านะคะ เริ่มจากให้เราใช้แครกเกอร์ Ritz นะคะ หรือว่า Hubseng ก็ได้ มาบดด้วยเครื่องหรือว่าจะทุบเอาก็ได้นะคะ ให้หยาบๆพอไม่ต้องละเอียดนะ เวลาเคี้ยวเขาจะได้มี texture กรุบๆกรอบๆนะคะ จากนั้นนะคะให้เราละลายเนยใส่ตามลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ปะให้เราไป warm เตาอบไว้ประมาณ สิบห้า นาที คือถ้าเราเอาเข้าอบอะแครกเกอร์เขาจะมีความหอมมากขึ้น แล้วก็มีความกรอบมากขึ้นทุกคน แต่ว่าถ้าใครไม่มีเตาอบอะก็ไม่ต้องอบก็ได้นะคะลินจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สิบ นาทีค่ะ อันนี้คือน้ำมะนาวที่ลินทำสต๊อกแช่ freeze ไว้นะคะนำครีมชีสนะคะ มาวางไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมตามลงไปค่ะ จากนั้นนะคะให้ใส่นมข้นหวานตามลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้ตามด้วยนมสดรสจืดค่ะลินจะนำส่วนผสมทุกอย่างลงไปปั่นนะคะลินรู้สึกว่ามัน smooth แล้วก็ง่ายดีไวด้วย แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้ hand mixer ธรรมดาได้เลยนะ พอครีมชีสเนียนเข้ากันดีก็ให้ใส่น้ำมะนาวตามลงไป จากนั้นก็ปั่นผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ มาผสมน้ำเปล่ากับผงเจลาตินนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ บูมทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ จากนั้นก็กรุแครกเกอร์ลงพิมพ์ได้เลย ความสูงของฐานไม่ต้องหนามากนะ ประมาณแบบเซนหนึ่งเซนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลย อย่าให้ฐานบางเกินไปนะ เพราะเวลาแบบกินรวมกันทั้งหมดอ่ะ มันจะไม่ได้ texture เท่าที่ควร อันนี้คือเจลาตินที่บลูมไว้ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะลินจะเอาไปเวฟจนเขาละลายแบบนี้ แล้วก็เอามาใส่ในส่วนผสมของครีมชีสได้เลย แล้วก็ปั่นให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ระหว่างที่เรารอฐานพายเซตตัวเราก็จะมาเก็บครีมชีสไว้แบบนี้นะคะนำเข้าตู้เย็นเหมือนกันค่ะ อันนี้คือฐานพายที่เรานำไปแช่ตู้เย็นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวบลูเบอรี่นะคะลินว่า Wyness work สุด แต่วันนี้จะมาลอง Emwe ให้ดูกันค่ะเราว่าต้องปรุงเพิ่มนะ เวลาเอาไปประกอบร่างถึงจะอร่อย ในส่วนของครีมชีสนะคะ ถ้าเราใส่บางๆแบบในคลิปที่ลินทำอ่ะ ลินว่าเวลากินรวมๆกันแล้วมันยังไม่ค่อยแบบบรรลุเท่าไหร่นะ คืออยากให้ใส่แบบเป็นสองเท่าของฐานพายเลยอ่ะ ถึงจะอร่อยมากๆ ส่วนถ้าใครเปิดคาเฟ่นะคะ ก็ใส่เป็นจานแบบนี้ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่บลูเบอรี่ top ลงไปด้านบน แล้วก็ตกแต่งด้วยผง glitter ทองสำหรับอาหารนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยทุกคน ในส่วนของครีมชีสนะคะลินแนะนำเป็นยี่ห้อ Royal Victoria กับยี่ห้อ Philadelphia นะคะ ยี่ห้ออื่นยังไม่เคยลองอะแต่รู้สึกว่าสองยี่ห้อเนี้ยเข้มข้นสุด แล้วก็ในส่วนของบลูเบอรี่อะถ้าไม่อยากปรุงเยอะอะแนะนำยี่ห้อ Wyness นะคะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำมะนาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต่อหนึ่งกระป๋องนะคะ คือเลิศมาก แล้วก็การปรุงครีมชีสนะคะ แนะนำว่าให้ปรุงให้ความหวานกับความเปรี้ยวพอดีกัน เพราะว่ามะนาวแต่ละลูกแต่ละล็อตอะคือความเปรี้ยวต่างกันมากนะคะทุกคน ถ้าเปรี้ยวไปให้เพิ่มนมข้น ถ้าหวานไปให้เติมมะนาวค่ะ